สวัสดีครับผมรุนนันเต้ทีวีวันนี้เบนเทน EP ที่ 11 ผมจะมา spoil เนื้อหาของเบนเทนคลาสสิกที่มีชื่อตอนว่า Asmo Problem ก่อนรับชมฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาที่สวนน้ำแห่งหนึ่งที่มีไฮไลท์เป็นสไลเดอร์ยักษ์อนาคอนดาซึ่งทั้งเบนและเกวนดูเหมือนจะตื่นเต้นเอามากๆแต่แทนที่จะได้สนุกกับการเล่นสไลเดอร์ยักษ์เบนนั้นความสูงไม่ถึงตามที่เกณฑ์กำหนดครับจึงไม่สามารถเข้าไปเล่นได้ด้วยความฉุนเบนคิดที่จะแปลงเป็นริปจอเพื่อแก้แค้น แต่ออมนิทริกซ์ดันเกิดปัญหาบางอย่างเบนจึงกระแทกออมนิทริกซ์เข้ากับเสาอย่างแรงเมื่อออมนิทริกซ์ทำงานเอเลี่ยนที่เบนได้ก็ไม่พ้นเอเลี่ยนเจ้ากรรมนายเวรของเบนเกรแมเตอร์นั่นเองครับ ในขณะนั้นเองชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าฮาเวลกำลังพูดคุยกับเด็กตรวจคนว่าเขาต้องการมาเก็บข้อมูลเกี่ยวกับข่าวลือที่ว่าเคยมียานเอเลี่ยนตกที่สวนน้ำแห่งนี้และด้วยความบังเอิญฮาเวลได้เห็นเบนในร่างเกรแมเตอร์เข้าพอดีจึงรีบวิ่งไล่จับเกรแมเตอร์ทันทีครับ เกรแมเตอร์วิ่งหนีมาพบกับเกวนและสไลด์ตัวไปตามสไลเดอร์เกวนสไลด์ตามลงมาและบอกให้เบนรีบขึ้นไปก่อนที่ปู่แม็กซ์จะมาเห็นก่อนที่เกวนจะเดินขึ้นไปเช็ดตัวทันใดนั้นเองฮาเวลก็ปรากฏตัวขึ้นและจับเกรแมเตอร์ไว้ได้เบนตะโกนให้เกวนช่วยฮาเวลจึงรีบวิ่งหนีทันทีเกวนและปู่แม็กซ์รีบวิ่งตามไปเพื่อช่วยเบนแต่ไม่ทันครับ ฮาเวลขึ้นรถและขับหนีไปได้ซะก่อนปู่แม็กซ์และเกวนขับรถตามไปทั้งคู่สงสัยว่าออมนิทริกซ์อาจทำงานผิดปกติเพราะหากปกติเบนในตอนนี้ควรที่จะคืนร่างได้แล้วฮาเวลพาเกรแมเตอร์มาถึงบ้านซึ่งบ้านพี่แกเนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีเลยครับ ฮาเวลจับเกรแมเตอร์ใส่ไว้ในขวดแก้วและพยายามพูดคุยเพื่อถามข้อมูลแต่ด้วยความเป็นเบนก็จะตอบแบบกวนโอ๊ยหน่อยๆฮาเวลนั้นได้แอบติดต่อกับองค์กรองค์กรหนึ่งแบบลับๆเกี่ยวกับเรื่องเอเลี่ยนที่เขาพบองค์กรนี้คือกลุ่มอัศวินอมตะนั่นเองครับ ด้วยความปราดเปรื่อง เกรแมเตอร์พยายามใช้นิสัยความซนของน้องแมวให้เป็นประโยชน์และดูเหมือนจะได้ผลครับน้องแมวจอมซนตะปบขวดแก้วจนตกแตกเกรแมเตอร์ที่หลุดออกมาได้จึงรีบใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อกับเกวนและปู่แม็กซ์ทันทีด้วยความฉลาดล้ำเกินของเกรแมเตอร์นั้นได้ทำให้การสื่อสารนั้นเข้าใจยากแต่ความซวยก็มาเยือนว่าเบนบังเอิญทำให้ระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านทำงานด้วยความตกใจเบนจึงทำโทรศัพท์ตกจนพังเสียหายฮาเวลที่รู้ตัวว่าเกรเมเตอร์หลุดออกมาได้จึงรีบตามหาเกรเมเตอร์ทันทีครับ เบนกับฮาเวลนั้นไล่จับกันทั่วบ้านอย่างกับทอมแอนด์เจอรี่จนสุดท้ายเบนพยายามหนีออกทางปล่องไฟแต่ฮาเวลก็ได้มาเจอเข้าและลมควันเบนจนสลบไป คนของอัศวินอมตะเดินทางมาถึงเพื่อรับตัวเกรเมเตอร์ทางฝั่งปู่แม็กซ์และเกวนในที่สุดก็เดินทางมาพบบ้านที่คิดว่าน่าจะเป็นบ้านของฮาเวลแต่เหมือนชะตาจะเล่นตลกไปหน่อยเพราะบ้านหลังนั้นเป็นบ้านของป้าแก่คนหนึ่งที่เลี้ยงหมาดุเอาไว้ ส่วนบ้านของฮาเวลนั้นเป็นบ้านที่อยู่ตรงข้ามนี่เองแต่ก็ไม่ทันแล้วครับอัศวินอมตะนำตัวฮาเวลและพาเบนไปซะแล้วณปราสาทของอัศวินอมตะฮาเวลสนทนากับอีนอสผู้เป็นผู้นำของอัศวินอมตะและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่เขาจะมีชื่อเสียงจากการค้นพบนี้แต่นี่เป็นเพียงการหลอกใช้ของอีนอสเท่านั้นครับเพื่อนำเกมเมเตอร์ไปทำการวิจัยลับนั่นเองและตอนนี้ฮาเวลก็หมดประโยชน์ต่ออัศวินอมตะทันทีปู่แม็กซ์และเกวนที่แกะรอยมาถึงปราสาทจากการแกะรอยเบอร์โทรศัพท์ที่ฮาเวลทำตกไว้ปู่แม็กซ์บอกว่าพวกอัศวินอมตะคือสมาคมลับที่แอบทำการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างดาวแต่ที่น่าสงสัยสุดคือปู่แกรู้ได้ไงนี่แหละก็เป็นช่างประปานี่นะฮาเวลแอบลอบเข้ามาด้วยการปลอมเป็นหนึ่งในนักวิจัยเพื่อแย่งเกมเมเตอร์คืนเบนที่หนีออกมาได้บังเอิญพบเข้ากับเกวนและปู่แม็กซ์ที่ลอบเข้ามาในปราสาทพอดีทั้งสามจึงพากันหนี อีนอสที่รู้เรื่องจึงรีบสั่งกำลังออกไล่ล่าเกรย์แมทเทอร์ทันที ทั้งสามเดินไปพบเข้ากับห้องลับของอัศวินอมตะที่เต็มไปด้วยวิทยาการต่างดาวเต็มไปหมด เบนคิดที่จะทำลายวิทยาการเหล่านี้ทิ้งด้วยการระเบิดเตาปฏิกรณ์และบอกให้เควนกับปู่แม็กซ์หนีไปก่อน พวกอัศวินอมตะมาถึงพร้อมกับฮาเวลที่ถูกจับตัวไว้ แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ เตาปฏิกรณ์เริ่มเข้าสู่กระบวนการระเบิดแล้ว อีนอสบอกว่าหากเตาปฏิกรณ์ระเบิดแรงระเบิดของมันจะทำลายปราสาททิ้งแบบไม่เหลือซาก อีนอสจึงมีคำสั่งให้อัศวินอมตะทุกคนหนีและปล่อยฮาเวลทิ้งไว้ ความซวยของเบนยังไม่หมด เมื่ออยู่ๆออมนิทริกซ์ก็ดันหมดเวลาพอดีทำให้เกรย์แมทเทอร์กลับคืนสู่ร่างเบน และทำให้มือของเบนติดอยู่ในเตาปฏิกรณ์ฮาเวลที่ตกใจว่าอยู่ๆไอเด็กคนนี้มันมาจากไหน จึงรีบเข้าไปช่วยดึงมือของเบนออกและพากันหนีออกมาได้ทันเวลา ก่อนที่ปราสาทจะถูกระเบิดเป็นจุณไปในพริบตา เรื่องราวจบลง เกรย์แมทเทอร์ที่หายตัวไปนั้นทำให้ฮาเวลคิดที่จะล้มเลิกความคิดในการค้นคว้าเกี่ยวกับเอเลี่ยน หลังเหตุการณ์จบลงออมนิทริกซ์ได้แสดงปฏิกิริยาผิดปกติบางอย่างออกมา และทั้ง3คนก็ตกเป็นเป้าหมายการตามล่าของพวกอัศวินอมตะเป็นที่เรียบร้อย แล้วตกลงเกิดอะไรขึ้นกับออมนิทริกซ์กันแน่คงต้องติดตามกันต่อไปครับ ช่วงเห็นนารุของ EP นี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของกลุ่มอัศวินอมตะซึ่งเป็นหนึ่งตัวร้ายหลักของเบนเทนนั่นเองครับ และจากสถิตินั้นเกรย์แมทเทอร์ของเบนนั้นเป็นเอเลี่ยนที่มักจะถูกออมนิทริกซ์เลือกให้เองบ่อยที่สุด ส่วนเรื่องออมนิทริกซ์นั้นจริงๆแล้วการเป็นเอเลี่ยนต่อเวลานั้นเป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่ถูกซ่อนไว้ของออมนิทริกซ์แต่เบนในตอนนี้ยังไม่รู้ถึงฟังก์ชันนี้ครับ เพราะยังไม่ได้ปลดล็อกระบบ Master Control ซึ่งจะปรากฏต่อไปในภาค Alien Force และ Ultimate Alien นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับเบนเทน EP ที่ 11 หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องของผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเอาด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดผมต้องขออภัย และสามารถติชมกันเข้ามาได้เลย เจอกันใน episode ต่อไปครับผม สวัสดีครับ